ดั้งเดิมมันคือเฮ็ดอยู่จันทบุรี เฮ็ดเป็นพวกสมุนไพรอยู่จันทบุรี แล้วทีนี้ก็เลยคิดว่าจังหวัดอุบลเฮาสมุนไพรหลาย ก็เลยย้ายมาหาพ่อหาแม่นี่นะ มาอยู่กับพ่อกับแม่ ก็เลยมาเริ่มต้นเฮ็ดพวกยาหม่อง แชมพู พวกของใช้ประจำวันนี่นะค่ะ ก็เลยคิดว่าทุกคนก็ต้องสระผมอาบน้ำ ก็เลยคิดว่ามาเฮ็ดตัวนี้ขึ้นมา ก็เลยรวมกลุ่มกัน รวมกลุ่มกันหกเจ็ดคน เจ็ดคนในกลุ่มค่ะ แล้วทีนี้ก็ได้พากันมาเฮ็ดขึ้นมา เฮ็ดขึ้นมาแล้วทีนี้ก็เลยออกตามโอท็อปไปขายนำ ม.อุบล นำปีใหม่ไปจั่งซั้นนะ ก็เลยว่าสินค้าพวกนี้คือจั่งมันดีแต่ก่อนนั่น ก็ได้เริ่มเฮ็ดมา ก็ได้เฮ็ดตอนแรกก็เฮ็ดน้อยๆ ทีนี้เริ่มมามันขายได้ดีแน่ ก็ได้เฮ็ดเป็นได้หลายขึ้นมานะคะ มีแชมพูสระผม แชมพูสระผม แล้วก็มีเกลือสปา เกลือสปาขัดผิว เพราะว่าแล้วทีนี้ก็มีพวกยาหม่องก็เสริมขึ้นมาเรื่อยๆ ค่ะ แล้วทีนี้ก็มาเฮ็ดพวกครีม ครีมทาหน้า กันแดด พวกทาฝ้าก็เฮ็ดค่ะ แต่ว่าตอนนี้หยุดแล้ว เพราะว่ามันติดโรคโควิด ก็เลยหยุดครีมตัวนี้ลง ก็เลยมาเฮ็ดแต่พวกนี้ค่ะ คือครีมนี้คือมันสิใช้ต้นทุนหลาย ก็เลยหยุดชะงักไปซะก่อน ตัวใหม่นี่จะมีโลชั่น โลชั่นทาผิว โลชั่นทาผิวนี่ที่เฮ็ดจากกล้วย กล้วยน้ำว้า แล้วก็หลอกกระดานงา หลอกกระดานงานี่เฮ็ดให้ผิวนุ่ม กล้วยสิเฮ็ดให้ผิวเต่งตึง ก็เลยเอาพวกหลอกกระดานงาแล้วก็กล้วยมาเมกแมกกับกันน่ะนะคะ โลชั่น แล้วทีนี้สินค้าสิ่งที่สองก็คือมีครีมทาส้นเท้าแตก แล้วก็มีพวก จะมีกล้วย หลอกกระดานงา ว่านหางจระเข้ น้ำมันมะพร้าว ตัวนี้ คือเฮ็ดขึ้นมาแล้วก็คือลูกค้าเพิ่นไปทาแล้วเพิ่นก็ได้แบบว่าถูกใจ เพิ่นก็ได้สั่ง ก็ได้ผลิตเฮ็ดขึ้นมาเรื่อยๆ ค่ะ ตัวนี้ จุดเด่นนี่คือว่าเฮาสินำพวกสมุนไพร พวกสมุนไพรทุกตัวนี่เฮาจะเอามาสกัดเป็นน้ำ กลั่นเป็นน้ำนะคะ กลั่นเป็นน้ำแล้วเฮาจะเอามาผสมกับเนื้อครีมของเฮาตัวนี้จุดเด่นของเฮา แล้วทีนี้คือกล้วยนี่มันจะดูแลผิวจั่งซี้ กล้วย ดอกกระดันงาพวกนี้ จุดเด่นของเฮาสิเอากล้วยกับดอกกระดันงาค่ะ ก็มีโตเพิ่มขึ้นมาก็คือบักกูด ดอกอัญชัน พวกนี้เฮาจะเพิ่มขึ้นมานำ คือตัวหลักของเฮาคือกล้วย กล้วยเป็นหลัก กล้วยดอกกระดันงาค่ะ คือลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้แล้วจะตอบรับมาค่ะว่า ทาแล้วผิวมันจะได้ตึง ทาหน้าก็ได้ ทาแล้วตื่นเช้ามานี่เขาว่าหน้าจะตึง เขาว่าอย่างเงี้ย ก็ตอบมา เขาก็สั่งสินค้าเราเรื่อยๆ อยู่ตัวนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลทุกท่านค่ะ ที่สนับสนุน